สวัสดีครับ ผมพี่หนวดมะนาวหวานครับ <coughs> วันนี้ ผมมีพวกไก่ หมูที่ไหว้เจ้าไว้นะครับ บ้านอื่นเขาไหว้มาแล้วเขามาแจกผม <coughs> ผมคนไทยผมคนลาวเราก็คัก ไม่ได้ไหว้เองที่บ้านแต่เหมือนไหว้เลยเขามาแจกให้ที บ้านละตัวบ้านละครึ่งตัวหมูเป็นชิ้นๆเนี่ย แล้วมันเหลือจากการกิน ผมก็เลยเอามาทำเป็นไก่คั่วเกลือซะ เพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวกินไม่หมดมันจะเสียไก่คั่วเกลือมันยัง กินได้2 วัน แก้มเหล้าได้แก้มเบียร์ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลย นี่ผมก็หั่นชิ้นหมู ไม่ต้องชิ้นใหญ่นะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะสุกยาก ก็วัตถุดิบก็มีหมูกับไก่ที่เรากินเหลือไว้ นะฮะแล้วก็ กระเทียม <coughs> เทียมเราตีเลย เทียมสัก 7-8 กลีบ เอามาสับกันหน่อย ไอเรื่อง การที่คนจีนเขาไหว้แล้วเอามาให้ที่บ้านเนี่ยเป็นประเพณีมาตั้งแต่ สมัยรุ่นยายผมแล้วนะฮะ คือเขานับถือกันเขาก็เอามาแจกกันกิน พอเวลาตรุษไทยของผมทีสารทไทยผมทีผมก็ทำ น้ำพริกขนมจีนแจกเข้าไป เนี่ยเดี๋ยวไว้รอทำ น้ำพริกขนมจีนเดี๋ยวผมจะทำคลิปส่งให้ดูว่าการทำแบบโบราณโบราณจีนเลยทำเป็นยังไง วัตถุดิบก็มีแค่นี้มีไก่หมูที่กินเหลือกระเทียม แล้วก็ มีเกลือมีน้ำตาลมีซีอิ๊วขาว มีซอสหอยนางรมครับ เริ่มเลย เรามีน้ำมันด้วยน้ำมันอย่าลืมใส่น้ำมัน น้ำมันก็ใช้น้ำมันปาล์มนะครับที่เราใช้ทอด ใส่น้ำมันไปไม่ต้องเยอะสักเท่าไหร่ ก็ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะ ใส่กระเทียมลงไปเลย อย่าเพิ่งดีกว่า เพราะว่าหมูมันมันเยอะ ผมจะเอาหมูลงไปก่อน ให้มันแห้งๆหน่อย ผมลืมไปว่าหมูมันเยอะ หมูมีแต่มันด้วย ไล่น้ำมันหมูมันออกมาหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยใส่กระเทียมทีหลังได้ไม่เป็นปัญหา ทอดจน คล้ายๆกับว่าหมูมันหมดมันก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมไปว่าเอาหมูลงไปทอดก่อนไก่ ไม่เป็นไร วันนี้ผมไม่ใช้กระทะเหล็กเพราะว่าถ้าใช้กระทะเหล็กเนี่ยต้องใช้น้ำมันเยอะ ผมต้องการที่จะให้รีดน้ำมันออกก็เลยใช้กระทะเทฟลอน ใช้น้ำมันน้อยหน่อย ทอดไปเนี่ยกว่าจะ รีดมันออกก็ ใช้เวลาพอสมควรตอนแรกผมกะจะเอาไอ้ชิ้นหมูสามชั้นเนี่ย กะจะเอามา ทำเป็น หมูกรอบ แต่คราวนี้ว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวหมูกรอบไว้สาธิตทำเต็มรูปแบบอีกที ไว้ดูคลิปหน้าคลิปต่อไปที่จะทำ เป็น หมูกรอบแล้วกัน อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงอย่าเพิ่งอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่เมื่อกี้ลืมไปว่าน่าจะทอดหมูแล้วก่อน เนี่ยหมูที่มันโดนฉ่ากับกระทะมันก็จะออกเป็นเหลืองๆหน่อย ที่มันยังไม่โดนมันก็ ยังมีมันๆอยู่ยังกินไม่อร่อยอ่ะ ใช้เวลาพอสมควร ใช้ไฟ ค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเบาๆไฟทีหลัง หอมเนย อ๋อกระทะนี้เมื่อกี้ เชฟแบงค์กระทะบานเขาทำ ปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วไว้มันก็เลยจะมีกลิ่นของเนยติดอยู่ ไม่เป็นไร อย่าลืมติดตาม ช่องพี่หนวดมะนาวหวานนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อีกช่องหนึ่งช่องเชฟแบงค์กระทะบานด้วยนะครับ เชฟแบงค์กระทะบานก็จะทำกับข้าวให้พวกเด็กๆทำได้ ทำกินเด็กๆทำกินได้ไม่อันตรายสักเท่าไหร่ นี่ทอดใช้เวลาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเนี่ย เพราะว่า มันหมูมันเยอะ แล้วน้ำมันก็ออกมาเยอะด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเอาน้ำมันเททิ้งเลยเทออก เหลือติดกระทะไว้บ้าง คั่วต่อ อีกสักพักนึง เพราะมีบางชิ้นอย่างขาวๆอยู่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันจะออกเยอะไหม ตอนนี้ใส่พริกใส่กระเทียมได้เลยครับ อย่าเพิ่งเติมเครื่องปรุงเผื่อมีน้ำมันออกมาเยอะอีกเราต้องเทน้ำมันทิ้ง ที่ไหนที่มันไม่ค่อยโดนไม่เหลืองก็เอานาบหน้าก้นกระทะไว้ซะ จริงแล้วเนยไปใส่ก็น่าจะหอมเยอะ เดี๋ยวเราคั่วไปจนกระเทียมเริ่มหอมเหลือง เราค่อยใส่เครื่องปรุง เพราะน้ำมันไม่น่าจะออกมาแล้ว คอยดูว่าชิ้นไหนที่มัน ไม่ค่อยโดนกระทะไม่เหลืองก็เอามาหน้ากระทะซะ
ได้ยังอ่ะ
ยัง เมื่อวานกินไปเท่านี้ได้กินไป2 เท่าของอันเนี้ยเมื่อวานเนี้ย ได้เยอะมาก เหมือนไหว้เอง เนี่ยน้ำมันเริ่มออกมาเยอะ ไม่เป็นไรเราใช้เลยน้ำมันอันนี้ ใส่ซีอิ๊วขาวเลยครับ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว ใส่เกลือครึ่งช้อนชาพอเดี๋ยวเค็มเกิน น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะ มันหอยสักนิดนึง เพิ่มรสชาติ อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเลี่ยน เพราะนี้มันมีมันหมูอยู่แล้ว ไฟกลางนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลากินนะถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะยิ่งแจ๋วเลยเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดผมตำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอาละเปิดไฟแรงทิ้งไล่ คนตลอดนะครับเดี๋ยวไหม้ เพราะมันเริ่มสีไหม้แล้ว โอเค เอาละใช้ได้ไปนะครับ มาใส่จาน กลิ่นหอมมากเลย หอมกระเทียมด้วย น้ำมันเยอะเกินก็ทิ้งไป หล่นแล้ว เดี๋ยวดูชิ้นย่อมๆ นี้ ชิมหน่อย ร้อนอ่ะ อุ้ย ร้อน ชิ้นเล็กพอ ชิ้นใหญ่ไม่ไหวร้อน ชิมรสชาติเฉยๆ เค็ม เค็มหวานกำลังดี ไก่ หมู ของไหว้ คั่วเกลือ รวนเค็มก็ได้ เรียกกัน โอเคครับ วันนี้ไปแกล้มเหล้ากันแล้ว สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องพี่หนวดมะนาว ช่องเชฟแบงค์กระทะบาวด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิ้ว